สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมิ้นอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วย สาระแห่งสีสันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องแม่สีกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูมิ้นก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง รุ้งเจ็ดสี มาให้เด็กๆได้เต้นตามกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ฝนหยุด ท้องฟ้าดูสดใส ละอองน้ำเย็นชื่นใจ สีสันเต็มท้องฟ้า เจ้าสายรุ้ง น้องน้องเคยเห็นกันไหม บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา สายรุ้ง มีเจ็ดสีกลมเกลียว สีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียว ตามด้วยสีเหลือง สีแสด และสีแดง เจ้าสายรุ้ง เจ็ดสีสวยสดใส บนท้องฟ้านั่นไง สดใสสวยเพลินตา
แม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่ง แม่สีวัตถุธาตุหรือสีขั้นที่หนึ่งคือสีที่นำมาผสมกันแล้วจะทำให้เกิดสีใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม ซึ่งมีแม่สีวัตถุธาตุจะประกอบไปด้วย สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ทั้งสามสีนี้จะถูกเรียกว่าแม่สีวัตถุธาตุหรือขั้นที่หนึ่ง ซึ่งแม่สีวัตถุธาตุเป็นที่นิยมใช้ในทั้งวงการศิลปะและวงการอุตสาหกรรมต่างๆ สีขั้นที่สอง สีขั้นที่สองคือสีที่เกิดจากการผสมกันของแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งในอัตราส่วนที่เท่ากัน ซึ่งจะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นอีกสามสี จับคู่สีได้สามคู่ คู่ที่หนึ่งสีแดงผสมกับสีเหลือง ก็จะได้สีส้ม คู่ที่สองสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง ก็จะได้สีเขียว คู่ที่สามสีน้ำเงินผสมกับสีแดง ก็จะได้สีม่วง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้แม่สีและการผสมสีตื่นเต้นกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าสีสามารถผสมกันได้หลายสี แต่แม่สีไม่มีสีไหนที่จะสามารถผสมออกมาให้เป็นแม่สีทั้งสามสีได้ เพราะว่าทั้งสามสีนี้เราเรียกว่าแม่สี
วันนี้นะคะคุณครูมินนะคะก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษแม่สีทั้งสามสีค่ะมาให้เด็กๆได้ท่องตามคุณครูกันด้วยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะเด็กๆพร้อมแล้วมาท่องตามคุณครูกันค่ะ R E D อ่านว่า red แปลว่าสีแดง B L U E อ่านว่า blue แปลว่าสีน้ำเงินค่ะ Y E L L O W อ่านว่า yellow แปลว่าสีเหลืองค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะคุณครูมินนะคะให้เด็กๆเป่าสีน้ำตามจินตนาการค่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย